สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่เรื่องราวน่าสนใจมาก นั่นก็คือหุ้น AAI หรือบริษัท Asian Alliance International นะครับ จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยมาจากการเป็นแค่ผลพลอยได้จากการแปรรูปปลาทูน่า แต่ทุกวันนี้ AAI กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงระดับพรีเมียมไปแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าการพลิกโฉมธุรกิจครั้งใหญ่นี้ มันสร้างโอกาสและความท้าทายอะไรให้กับ AAI บ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันที่ตัวบริษัท AAI นะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมจู่ๆธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงถึงกลายเป็นธุรกิจดาวรุ่งพุ่งแรง ที่นักลงทุนทั่วโลกต้องหันมามองกัน อะไรที่ทำให้ตลาดนี้มันเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ขนาดนี้ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย และนี่ก็คือคำตอบครับเมกะเทรนด์ที่เรียกว่า Pet Humanization ครับ พูดง่ายๆก็คือแนวโน้มที่คนทั่วโลกเนี่ยปฏิบัติต่อสัตว์เลี้ยงเหมือนกับเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวไปแล้ว เราไม่ได้แค่เลี้ยงพวกเขาอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่เราดูแลเขาเหมือนลูกหลานคนหนึ่งเลย ซึ่งนั่นเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ พอน้องหมาน้องแมวกลายเป็นลูกรักขึ้นมา เจ้าของก็พร้อมที่จะจ่ายมากขึ้น เพื่ออาหารที่ดีที่สุด ของใช้ที่ดีที่สุด ของพรีเมียมที่สุด เพื่อสุขภาพและความสุขของสมาชิกสี่ขาในบ้านนั่นเองครับ และนี่แหละครับ คือลมใต้ปีกที่ทรงพลังที่สุด ที่กำลังขับเคลื่อนการเติบโตของ AAI อยู่ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด วันนี้เราจะไปดูกัน 5 ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับ จะเริ่มจากภาพรวมธุรกิจของเขาก่อน แล้วไปเจาะลึกที่ผลประกอบการ จากนั้นไปดูแผนกลยุทธ์ในอนาคต ประเมินความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสรุปกันครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยครับ กับคำถามพื้นฐานที่สุดเลยว่าจริง ๆ แล้ว AAI ทำธุรกิจอะไรกันแน่ ถ้าดูจากตัวเลขนี้จะเห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับว่า เครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนรายได้ของ AAI ตอนนี้เนี่ยคืออะไร เกือบเกือบ 87%ของรายได้มาจากธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงครับ นี่คือผลลัพธ์ของการปรับกลยุทธ์ที่ชัดเจนมาก ๆ ที่หันไปโฟกัสตลาดที่กำไรดีกว่า และมีโอกาสเติบโตสูงกว่าอย่างเต็มตัว ส่วนธุรกิจอาหารคนแบบดั้งเดิมก็ยังทำอยู่นะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นส่วนประกอบเล็กๆไปแล้ว จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือการเดินทางของบริษัทครับ การตัดสินใจครั้งสำคัญจริง ๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2011 แล้วนะครับ หรือกว่า 10 ปีที่แล้ว ที่บริษัทเปลี่ยนทิศทางมาลุยตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงพรีเมียมแบบเต็มตัว จากนั้นก็ค่อยๆ สร้างแบรนด์ของตัวเองอย่างมองชูขึ้นมาในปี 2019 แล้วก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ในปี 2022 เพื่อระดมทุนขยายกำลังการผลิต ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย มันคือผลของการวางแผนมาอย่างยาวนานนะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย นี่คือการเดินเกมระยะยาวที่น่าจับตามองมากๆครับ พอเข้าใจภาพรวมธุรกิจกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลามาดูสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนอย่างเราๆแล้ว นั่นก็คือตัวเลขทางการเงิน มาดูกันครับว่าผลประกอบการของ AAI แข็งแกร่งแค่ไหนกัน
ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการฟื้นตัวที่น่าประทับใจมากครับ หลังจากปีก่อนหน้านี้เจอปัญหาที่ลูกค้าในต่างประเทศชะลอคำสั่งซื้อเพื่อระบายสต็อก หรือที่เราเรียกว่า destocking พอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายออเดอร์กลับมารายได้ก็กลับมาเติบโตอย่างแข็งแกร่งเลย แต่ตัวเลขที่ต้องจับตาดูจริง ๆ เลยก็คือกำไรสุทธิครับ จาก 383 ล้านบาท กระโดดไปถึง 1,003 ล้านบาท นี่คือการเติบโตถึง 162%เลยนะครับ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเครื่องยนต์ของ AAI กลับมาทำงานเต็มสูบอีกครั้งแล้ว
พอมาดูเรื่องสุขภาพทางการเงินก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกครับ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ DE ratio เนี่ยอยู่ที่แค่ 0.16 เท่าเอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าบริษัทแทบจะไม่มีหนี้สินเลยครับ ซึ่งทำให้มีความคล่องตัวสูงมากในการจะลงทุนขยายกิจการ ไม่ต้องกังวลเรื่องภาระดอกเบี้ยจ่ายเลย ส่วน ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นก็สูงถึง 18.23%นะครับ หมายความว่าทุกๆเงินลงทุน 100 บาทของผู้ถือหุ้น บริษัทสามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้ถึง 18 บาทกว่าๆ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจมากครับ
และสำหรับนักลงทุนที่มองหาการลงทุนที่ให้กระแสเงินสดกลับมาสม่ำเสมอ AAI มีนโยบายจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า 50%ของกำไรสุทธิ ซึ่งถือว่าเป็นนโยบายที่เป็นมิตรต่อผู้ถือหุ้นมาก ๆ เลยนะครับ และก็ทำให้อัตราเงินปันผลตอบแทนหรือ dividend yield เนี่ยอยู่ในระดับที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ผลงานในอดีตและปัจจุบันดูดีแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วอนาคตล่ะ AAI มีแผนที่จะเติบโตต่อไปยังไง เรามาดูแผนกลยุทธ์ที่บริษัทประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ที่มีชื่อเท่ๆว่า Level Up AAI กันครับ
กลยุทธ์ Level Up ของเขาเนี่ยมีเสาหลักอยู่ 4 ด้านครับ คือยกระดับองค์กร ยกระดับแบรนด์ของตัวเอง แล้วก็ยกระดับความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม แต่เสาหลักที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือข้อ 2 ครับ Level up to strategic partners ก็คือการเปลี่ยนสถานะจากแค่ผู้รับจ้างผลิตหรือ OEM ไปสู่การเป็นคู่ค้าเชิงกลยุทธ์ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การรับออเดอร์แล้วก็ผลิตส่งไปนะครับ แต่คือการเข้าไปช่วยลูกค้าพัฒนาสินค้าใหม่ๆ วางแผนการตลาดร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์มันเหนียวแน่นขึ้นมาก แล้วก็เลิกกันได้ยากขึ้นด้วยครับ
แล้วกลยุทธ์นี้ก็ไม่ใช่คำพูดสวยๆนะครับ บริษัทกำลังลงมือทำจริง ๆ นี่คือการลงทุนขยายกำลังการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงแบบเปียก ที่จะเพิ่มขึ้นอีก 3,000 ตันต่อปีในปีหน้าทำให้มีกำลังการผลิตรวมเกือบๆ 60,000 ตันต่อปีเลยทีเดียว นี่คือการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคต แล้วก็สะท้อนความเชื่อมั่นของผู้บริหารที่มีต่อธุรกิจนี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ
แน่นอนครับว่าการลงทุนทุกอย่างมี 2 ด้านเสมอ ทีนี้เราลองมาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือความเสี่ยงและความท้าทายที่ AAI ต้องเผชิญ เพื่อให้เราได้ภาพที่สมดุลที่สุดครับ
ความเสี่ยงหลักๆ ก็มีอยู่หลายด้านนะครับ ถ้าให้ลองจัดกลุ่มดูก็จะมีทั้งความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้เลย อย่างเช่น ราคาวัตถุดิบปลาทูน่าที่ผันผวน หรือค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น ซึ่งกระทบรายได้จากการส่งออกโดยตรง และก็มีความเสี่ยงในเชิงธุรกิจ อย่างการแข่งขันที่รุนแรง โดยเฉพาะจากคู่แข่งคนสำคัญอย่าง ITC และสินค้าราคาถูกจากประเทศจีน รวมถึงการที่บริษัทยังต้องพึ่งพาลูกค้า OEM รายใหญ่ ๆ ไม่กี่รายอยู่ครับ เราสามารถสรุปภาพอนาคตที่เป็นไปได้ออกมาเป็น 2 กรณีหลักๆ ครับ กรณีที่ดีที่สุดหรือ Bull Case ก็คือความต้องการในตลาดหลักอย่างอเมริกากับยุโรปฟื้นตัวแรงกว่าที่คาดไว้ บริษัทสร้างแบรนด์ของตัวเองได้สำเร็จ และต้นทุนกับค่าเงินเป็นใจ แต่ในทางกลับกัน กรณีที่เลวร้ายที่สุดหรือ Bear Case ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ หากต้องเจอกับมาตรการกีดกันทางการค้า เศรษฐกิจโลกถดถอยจนกระทบกำลังซื้อ หรือราคาวัตถุดิบพุ่งสูงจนกดดันอัตรากำไรอย่างรุนแรง
แล้วนักวิเคราะห์มองหุ้นตัวนี้ยังไงกันบ้าง จะเห็นได้เลยนะครับว่ามุมมองค่อนข้างหลากหลายมาก มีตั้งแต่ที่แนะนำซื้อแล้วก็ให้เป้าหมายไปเกือบ 7 บาท ไปจนถึงที่แนะนำแค่ถือโดยให้เป้าหมายแถวๆ5บาท ซึ่งการกระจายตัวของราคาเป้าหมายแบบนี้บอกอะไรเราได้บ้าง มันบอกเราว่านี่เป็นหุ้นที่มีทั้งโอกาสเติบโตสูง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงที่ชัดเจนมากๆทำให้นักวิเคราะห์แต่ละสำนักยังมองต่างมุมกันอยู่ครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมด เพื่อให้เห็นภาพรวมการลงทุนในหุ้น AAI ที่ชัดเจนที่สุดกัน
ถ้าจะให้สรุปหัวใจของการลงทุนในหุ้น AAI ออกมาเป็นประโยคเดียวก็คือประโยคนี้เลยครับ ความสำเร็จในการลงทุนขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้บริหารในการดำเนินกลยุทธ์ Level Up AAI ให้สำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนผ่านจากผู้ผลิต OEM ธรรมดาไปสู่การเป็นคู่ค้าเชิงกลยุทธ์ ถ้าเขาทำได้สำเร็จนะครับ มันจะเป็นการปลดล็อกมูลค่ามหาศาลให้กับบริษัทเลยทีเดียว
ถ้าจะให้สรุปทุกอย่างใน 5 ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจเกี่ยวกับ AI ก็คือ 1. หุ้นตัวนี้เกาะไปกับ Megatrend Pet Humanization แบบเต็มๆเลย 2. สุขภาพการเงินแข็งแกร่งมากหนี้ต่ำ 3. มีกลยุทธ์เติบโตที่ชัดเจนและกำลังลงมือทำจริง 4. ปันผลน่าสนใจ และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยาก ทั้งเรื่องค่าเงินและนโยบายการค้าระหว่างประเทศครับ และผมขอปิดท้ายด้วยคำถามสำคัญที่สรุปความท้าทายทั้งหมดของการลงทุนในหุ้นตัวนี้ครับ ท่ามกลางความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่รุมเร้าอยู่รอบด้าน บริษัทเอเชียน อะไลอันซ์ อินเตอร์เนชั่นแนลจะสามารถดำเนินกลยุทธ์ Level Up เพื่อยกระดับตัวเอง และสร้างการเติบโตต่อไปได้สำเร็จหรือไม่ คำตอบของคำถามนี้คือสิ่งที่นักลงทุนทุกท่านต้องนำไปขบคิด และตัดสินใจกันต่อครับ